สวัสดีครับผมคมหวานซอยอินเตอร์ฟาร์มนะครับ <laughs> คมหวานนันดบเอ็มมนกินลำช่องด้วยกัน วันนี้น้องอินเตอร์จะไป เจ้าของฟาร์มจะเช็คดูก่อนนะครับ ว่าจะส่ง ไปที่ไหนห้อง มานั่นนะครับ เจ้าของตัวจริง โอเค โอเคไหมผ่านไหมลูก ผ่านไหม ผ่านไหม โอเค ผ่านไหม โอเค yes yes ได้ได้ได้ โอเค <laughs> ฮะผ่านไหม ผ่านใช่ไหม ผ่านใช่ไหม โอเคก่อน โอเค อย่างนี้ก่อน โอเคก่อน พูดโอเคก่อน โอเค โอเคก่อน โอเค <laughs> น้องอินเตอร์ โอเคก่อน โอเคก่อน นะครับ แล้วก็รอรับปลายทางนะครับผม น้องอินเตอร์เช็คแล้วนี่นะครับ เช็คของก่อนส่ง โอเคนะ โอเค โอเคใช่ไหม โอเคใช่ไหม อินเตอร์ โอเค หืม โอเค โอเค ครับผม คลิปนี้ผมจะจบคลิปนะครับ